สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ และวันนี้นะครับเป็น อี พี รอบเย็นนะครับ อี พี พิเศษครั้งที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกกันเลยนะครับ องค์แรกนะครับเป็น อ่าเหรียญหล่อนะครับ เป็นเหรียญหล่อพระปิดตานะครับ เป็นเหรียญหล่อพระปิดตาด้านหน้าเป็นยันอรหังนะครับ องค์นี้เนื้อเก่ามากเลยนะครับ นี่ด้านข้างมีรอยตะไบนะครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ เป็นของหลวงปู่ทองวัดราชโยธานะครับ พี่ๆครับ เนื้อหาเก่ามากเลยนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณครับ พบเจอน้อยนะครับ ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ รุ่นนี้นะครับอ่ะรายการแรกนะครับห้าร้อยบาทนะครับ ต่อมารายการที่สองนะครับ องค์นี้ครับเป็น อ่าเขาเรียกว่า พระสันข้างเม็ดนะครับ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับ นี่ครับ ด้านหลังมีรอยจานของหลวงปู่ด้วยนะครับ นี่ครับ ด้านหลังมีรอยจานของหลวงปู่กวยนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ องค์นี้นะครับ แบ่งปันที่ห้าร้อยบาทนะครับ พระสันข้างเม็ดหลวงพ่อกวยนะครับ รายการที่สามนะครับ รายการที่สามเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อหาเก่าถึงยุคเลยนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ องค์นี้นะ นี่ครับ องค์นี้สวยเลยนะครับ พี่ๆครับ ดูครับ นี่ครับ ด้านหลังนี่มีอันรอยนอนด้นนะครับ โอ้โห เก่ามากเลยนะครับ องค์นี้ นี่ครับ เก่ามากเลยนะครับ นี่ครับ มวลสารเต็มเลยนะครับ นะครับ ต่อมารายการที่ที่สี่นะครับ ที่สี่นี่ครับ รายการที่สี่จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ นี่เป็นหลวงปู่ทวด นี่ครับ คาบเบ้าเดิมๆเลยนะ องค์นี้ครับ เป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ ปีศูนย์ห้าเป็นพิมพ์ปั๊มซ้ำนะครับเนี่ยรอยปั๊มเห็นไหมครับ ดูง่ายนะพี่ๆดูง่ายๆเลยนะครับ ท่านใดสนใจหรือจะขอรูปเพิ่มเติมก็ทักไลน์ผมมาได้เลยนะครับ นี่ครับ กลางค่ำกลางคืนก็โทรมาได้เลยนะครับนะสี่ทุ่มห้าทุ่มนะครับเผื่อพี่ๆท่านใดที่ เอฟ ซี ทางบ้านที่เลิกงานดึกหรือว่านอนดึกดูเพลินๆกลางค่ำกลางคืนสนใจอยากจะโทรมาก็โทรมาได้เลยนะครับ รอรับทุกท่านอยู่แล้วนะครับนะสี่ทุ่มห้าทุ่มประมาณนั้นนะครับ โทรมาได้เลยนะครับอ่ะนี่ครับรอยปั๊มชัดเจนนะครับนี่รอยกดซ้ำนะครับเขาเรียกปั๊มซ้ำพิมพ์พิมพ์กลางนะ แบบนี้เขาเรียกพิมพ์กลางนะ ต่อมาองค์ที่ห้านะครับ องค์ที่ห้าเนี่ยจะเป็นปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับ นี่ครับดูลักครับ เป็นลักเก่านะ เป็นลักน้ำเกี้ยงนะครับ ผิวฝุ่นฝุ่นหิ่งๆเลยนะครับ เห็นไหม ผิวฝุ่นฝุ่นหิ่งๆเลยนะครับ เป็นพระเก่า นะครับ วัดหนองบัวนะ นี่ครับ ปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับ นะครับ ขอรูปเพิ่มเติมทักไลน์ได้เลยนะครับ องค์ไหนสนใจทักไลน์ได้เลยนะครับ นี่ปู่ยิ้ม นะครับ รายการละห้าร้อยบาทส่งฟรีเช่นเคยนะครับ รายการที่หกนะครับ โอ้โห องค์นี้ผมบอกเลยครับว่าพี่ๆท่านใดได้ไปเลี่ยมทองได้ เป็นพิมพ์นิยมเนื้อเก่ามากนะครับ องค์นี้ นี่ครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อเก่าจริงครับองค์นี้ นี่ครับ ดูเนื้อเลยพี่ นี่ครับ ดูเนื้อนะ เนื้อเก่ามากครับองค์นี้ นี่ครับ เนื้อเก่ามากเลยพี่ดูดิ นะครับ เนื้อเข้มเข้มเก่ามากเลย คราบเบ้าเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ นี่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  รอยช่อนะครับ สวยๆเลยนะครับ พิมพ์นิยมองค์นี้นะครับ ห้าร้อยบาทครับ ต่อมาองค์ที่เจ็ดนะครับ องค์ที่เจ็ดจะเป็นกิ่งหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบารุ่นแรกนะครับ นี่ครับ จะเป็นกิ่งนะครับ กิ่งหลวงพ่อจาดนะครับ พี่ๆครับ วัดบางกระเบานะครับ องค์นี้สวยนะครับ เนื้อ โอ้โห เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเนื้อออกเขียวอมเหลืองนะครับ สวยงามมากเลย นี่ครับ อ่า นี่ครับ เป็นกิ่งหลวงพ่อจาดนะครับ นี่ครับ สภาพผิวเปิดบ้างเล็กน้อยนะครับ ใต้ฐานก็จะอุดกิ่งไว้นะครับ นี่ครับ เป็นพระกิ่งหลวงพ่อจาดนะครับ ห้าร้อยบาทครับ รายการที่แปดครับ เป็น พิมพ์เปิดโลกนะครับ นี่ครับ สุโขทัยนะครับ เปิดโลกเนื้อชินสนิมแดงนะครับ นี่ครับ คาบไข่ขึ้นเป็นเม็ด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 เลยนะครับ นี่ครับ เนื้อชินสนิมแดงนะครับ เห็นไหม ผิวเนี่ยเป็นสนิมแดงเลยครับ ดูครับ นี่ขึ้นเป็นเม็ดเลยนะไข่ครับ นี่ครับ ดูครับ นี่ครับ เนื้อชินสนิมแดงนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ เป็นพิมพ์เปิดโลกนะครับ รอมารายการที่เก้านะครับ โอ้โห องค์นี้เก่ามากเลยครับ เป็นเหรียญหล่อเนื้อชินนะครับ หลวงปู่สุขวัดปากทองมะขามเฒ่านะครับ ดูครับ ไข่ขึ้นเลยนะ เห็นไหมครับพี่ แล้วตามุ้งขึ้นทั้งองค์เลยเห็นไหมครับเนี่ย นะครับ ไข่ขึ้นตามุ้งขึ้นทั้งองค์เลยพี่ๆดูดิ นี่ครับ เห็นไหม เรียกไข่นวลเทาเนี่ย พวกขาวๆไข่ๆเนี่ยครับ เนี่ยครับ ดูครับ นี่ครับ เป็นเนื้อชินนะครับ นี่ครับดูครับไข่ขึ้นเลยไหมครับ นี่นะครับตามุ้งขึ้นไข่ขึ้นเลยนะครับ องค์นี้ครับเบอร์เก้าครับหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่า ต่อมาเบอร์สิบครับเบอร์สิบเป็นเหรียญ หลวงพ่อเดิมเนื้อตะกั่วนะครับนี่รุ่นแรกนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับพี่ๆดูครับนี่ห่วงเชื่อมนะครับ สวยจริงครับพี่องค์นี้สวยจริงครับ เดิมๆผิวเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับเป็นข้างกระบอกนะครับข้างกระบอก ห่วงเชื่อมนะครับ โอ้โหสวยจัดเลยครับพี่นะ นี่ครับสองสี่แปดสองนี่นะครับไข่เริ่มขึ้นแล้วนะครับเนี่ยไข่เริ่มขึ้นแล้วนะเห็นไหม เนี่ยครับไข่เริ่มขึ้นแล้วเนี่ยเริ่มขึ้นขาวเริ่มขึ้นไข่แล้ว นะครับ ต่อมาองค์ที่สิบเอ็ดนะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับดูครับ นี่ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ ปีสองสี่ห้าเก้านะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย นี่ครับ ดูครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ โหเนื้อเก่ามากนะครับพี่ๆครับเหรียญหล่อ นะครับ นี่ครับ ต่อมารายการสิบสองนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ครับเนื้อเกล็ดกระดี่เลยนะครับ นี่ครับเนื้อเป็นเกล็ดกระดี่เลยครับพี่ดูครับ โอ้โหสวยมากครับองค์นี้นะพี่ๆสวยมากเลยนะครับ นี่ครับสวยมากเลยครับพี่ๆครับ นี่ครับ นี่ครับอ่าต่อมาองค์ที่สิบสามนะครับพี่องค์นี้เลี่ยมกรอบครับเก่าครับ เก่ามากเลยครับพี่ดูครับนี่ ดูครับผิวพรรณเดิมมากครับเก่าสนิมเขียวขึ้นเลยครับพี่ นี่ครับดูผิวครับอันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่า อ่า น้ำยา ไอเนี่ยครับเนี่ยน้ำยาที่ว่าช่างเขาเลี่ยมกรอบเนี่ยน่าจะหยดไปโดนนะครับเนี่ย นะครับไม่เป็นไรนะครับตรงนี้แบบนี้ ไม่ได้ทำให้พระเสียอะไรอย่างไรเลยนะ เนี่ยครับโอ้โหสวยมากครับตรงนี้นะเนื้อเก่าปึ๊กเลยครับพี่ นี่รูรอยช่อนะครับเนี่ยนี่รอยช่อครับเห็นไหม ตะไบห่างๆเนี่ยเห็นไหมครับ นะครับเบอร์สิบสามนะครับ ต่อมาเบอร์สิบสี่นะครับ เป็นสมเด็จเกศชัยโยเก้าชั้นนะครับเนื้อแก่งมากเลยนะครับพี่องค์นี้นะ นี่ครับเนื้อแก่งมากครับดูครับ นี่ครับเป็นเกศชัยโยพิมพ์เก้าชั้นนะครับ โอ้เนื้อยังแก่งเลยนะครับพี่ๆนี่ครับ ดูครับเนื้อแก่งมากนะครับ นี่ครับ นี่ครับเบอร์ที่สิบสี่นะครับ เกศชัยโยนะครับต่อมาเบอร์สิบห้านะครับเบอร์สิบห้าเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อ หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับพี่ดูครับเก่ามากเลยครับ นี่ครับเนื้อใกล้เคียงกับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเลยนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อฉุยนะครับรุ่นแรกนะครับ โอ้เก่ามากเลยครับพี่ๆครับ นี่ครับ ต่อมารายการที่สิบ หกนะครับ รายการที่สิบหกเป็นสำริดนะครับเป็นพระอุปคุต พิมพ์ปั้นนะครับ เป็นเนื้อสำริดนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อสำริดนะครับ ดูครับ เนื้อสำริดนะครับ นี่ครับ เนื้อสำริดนะครับห้าร้อยบาทนะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับนี่เต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพี่ นี่ครับเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับดูครับ เนื้อเป็นเกล็ดกระดี่เลยครับพี่ๆครับ นี่ครับบานๆนะครับเดิมๆเลยพี่ นี่ครับเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพี่ๆครับ นี่ครับ รายการที่สิบแปดนะครับอันนี้นะครับ ผมถามเจ้าของบ้านเขาบอกว่าเป็นหลวงปู่ภูนะครับนี่ดูเนื้อดิ โอ้โหเนื้ออย่างกับวัดระฆังเลยพี่ แกะ จะแกะดูดีกว่าวะแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวแกะให้ อือหือครีมครีม ครีมไม่เจอวะพี่ อื้อหือ อืม โอ้ย หาครีมไม่เจอวะพี่ ดูไว้ไหนเนี่ย หาที่ไม่เจอ ผมบิดนี้ออกวะเนี่ย อืม แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ ได้ได้ เนื้อโคตรเก่าเลย ดูครับ เขาบอกเป็นปิดตาหลวงปู่ภูนะพี่ เขาว่าอย่างนั้นนะ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงครับพี่ นี่น่าใช่นะ น่าจะเป็นปิดตาบางคุณพรมมากกว่าเนี่ย โอ้โหแต่เนื้อนี่วัดระฆังวะพี่ นี่มันเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังนะเนี่ย เนี่ยนะครับถ้าไม่วัดระฆังก็วัดพับอ่ะพี่นะเนื้อเดียวกันเลย นี่นะโหเนื้อแก่งจริงนะพี่นะองค์นี้นะ นะครับองค์ที่สิบ สิบแปดนะครับองค์ที่สิบแปด ต่อมาองค์ที่สิบเก้าครับ โอ้ยไขขึ้นเลยพี่ดูเนื้อดิ นี่ครับ เนื้อชินตะกั่วหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าพี่ นี่พี่ดูรอยจานครับไขขึ้นเลยครับด้านหลังครับ นะครับนี่รอยจานโอ้โหเก่ามากครับ นะครับรายการที่สิบเก้า ถัดมาเป็นรายการที่ยี่สิบครับเป็นพิมพ์ฐานแซมครับองค์นี้ครับเนื้อแก่ตังอิ้วนะครับ นี่ครับเนื้อแก่ตังอิ้วนะครับพี่องค์นี้ เนื้อหาเก่าสวยเลยครับ เป็นเนื้อแก่ตังอิ้วนะครับ โหเนื้อสวยด้วยครับพี่องค์นี้นะเป็นเนื้อแกะหลังอิ้วสวยด้วยครับ ต่อมาองค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับนี่เป็นพิมพ์นิยมนะครับ นี่ครับ มีกระแสทองเยอะนะครับน้ำทองขึ้นทั้งองค์เลยพี่ เป็นพิมพ์นิยมรุ่นแรกด้วยครับ เนื้อเป็นเกล็ดกระดี่เลยนะครับเนี่ย นะครับคนเฒ่าคนแก่เนื้อแบบนี้เขาเรียกเนื้อเกล็ดกระดี่นะครับ อ่าคนโบราณเขาเรียกกันมาว่าเนื้อเกล็ดกระดี่นะครับแบบนี้นะ ท่านใดสนใจปิดได้เลยนะครับห้าร้อยบาทเท่ากันทุกองค์นะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบสองนะครับ นี่ครับโอ้โหดูวงแขนลึกมากครับ พิมพ์ใหญ่เจ้าเงาะนะครับ นี่ครับเป็นพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อในเขียวเป็นหินเลยครับ นะครับโอ้โหดูครับพี่ๆนี่ แร่ดอกมะขามครับ นี่ครับโอ้โหเก่ามากเลยนะพี่ นะครับเบอร์ยี่สิบสามต่อมาเบอร์ยี่เอ้ยเบอร์ยี่สิบสองครับต่อมาเบอร์ยี่สิบสามครับ นี่เป็นหลวงปู่สุขนะครับพี่ดูครับเนื้อผงคุกลักครับ นี่ครับเนื้อผงคุกลักครับพี่ นี่ครับ นี่ครับ ของเก่าของแก่ครับพี่ โอ้ยดูเลยพี่เนื้อคุกลักนะครับ เก่ามากเลยครับพี่ๆครับ ต่อมาเบอร์ยี่สิบสี่นะครับนี่เป็นหลวงพ่อเงินนะครับช่างชาวบ้านนะครับ เป็นศิลปะชาวบ้านเนื้อสำริดนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ ดูครับเนื้อแตกไปรากผักชีเลยครับเห็นไหม เป็นหล่อโบราณศิลปะชาวบ้านนะครับ นี่ครับเนื้อย่นเป็นหนังช้างเลยเห็นไหมครับนี่ นี่ครับโอ้โหเนื้อสำริดนะครับเนื้อสำริดนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาเนื้อสำริดนะครับ นี่ครับโอ้โหเนื้อย่นเป็นหนังช้างเลยพี่ นี่ครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบห้านะครับนี่เป็นพระร่วงรางปืนพิมพ์ใหญ่นะ นี่ครับดูครับไข่ขึ้นเลยนะเขาเรียกไข่นวลเทานะพี่เนี่ยเนี่ย เนี่ยเขาเรียกไข่นวลเทานะครับขึ้นคุมสนิมแดงอีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหมนี่ไข่นวลเทาครับเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย ขึ้นคุมทั้งองค์เลยพี่นะ นี่ครับเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยด้านหน้าจะเห็นชัดเลยเห็นไหมครับ คือจะเป็นเนื้อชินแล้วก็สนิมแดงแล้วก็ไขคุมอีกทีนึงเห็นไหมครับ โหองค์นี้สวยนะหน้าตาเข้มเลยนะครับ เข้มขลังเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมไขขึ้นเลยครับเขาเรียกไขนวลเทาพี่ นี่ครับนะเห็นไหม เนี่ยครับเนี่ยครับเห็นไหม นี่ครับองค์นี้เป็นรางปืนนะเห็นไหมไขขึ้นเลยเห็นไหมครับเนี่ย นี่ครับนี่เห็นไหมครับเนี่ยพระล่วงรางปืนนะครับองค์นี้นะครับ เป็นเนื้อชินสนิมแดงด้วยนะครับ ต่อมาครับองค์นี้ครับ เบอร์ยี่สิบหกครับเป็นหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับดูครับผิวพรรณเดิมๆเลยครับ นี่ครับหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ รุ่นแรกนะครับเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ นะครับเป็นเนื้อเอ้ยขอโทษทีพี่เขาเรียกเนื้อเมฆพัดนะครับ เนื้อเมฆพัดนะพี่นะ เดิมๆหิ่งๆเลยนะ ฝุ่นๆบ้านๆนะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบเจ็ดครับนี่เป็นหล่อโบราณครับหลวงพ่อ อะไรนะอยู่ทางบุรีรัมย์นะครับเขาเรียกหลวงพ่อทองสุขวัด โพทรายทองนะหลวงปู่สุขวัดโพทรายทองพี่ดูดิ คาบเบ้าพี่ดูดิ นี่ครับพี่ดูคาบเบ้าหล่อโบราณดิ เห็นไหมตามใบหน้าเห็นไหมเนี่ยตามตัวท่านเนี่ยครับ นี่ครับดูครับเห็นไหม หลวงปู่สุขวัดโพทรายทองนะครับ นี่ครับด้านล่างอุดมวลสารนะครับ ต่อมาเบอร์ที่ยี่สิบแปดนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับเป็นหล่อโบราณชินราชใบเสมา พิมพ์ฐานสูงนะครับ องค์นี้คาบเขอะเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมปัดให้นะครับ จะได้สวยขึ้นนะครับ เดี๋ยวแปรงปัดให้ สวยแน่นอนครับค่าฝุ่นออก เพราะว่าต้องดูเนื้อนะเหรียญหล่อเนี่ยต้องดูเนื้อมันถึงจะเข้าตานะครับพี่ นี่ครับนี่เห็นไหมครับ หล่อโบราณนะครับเป็นพระพุทธชินราชพิมพ์ ใบเสมานะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่ใบเสมานะครับ สวยงามครับเป็นเหรียญหล่อโบราณรุ่นแรกนะครับ นี่ครับสองสี่กว่านะครับแบบนี้นะ ร้อยกว่าปีนะครับแบบนี้นะครับ ต่อมาครับเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับปิดตาสามเกอนะครับหลวงพ่อทานะครับ นี่ครับปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับ เขาเรียกปิดตาสามเกอนะครับ ปิดตาสามเกอ ต่อมารายการที่สามสิบนะครับนี่ ดูครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ออกวัดท่ามะไฟพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับคาบเบ้าเดิมๆเลยเห็นไหมครับนี่ นี่ครับ อันนี้ผมสันนิษฐานว่าเป็นพระไม่ลงกุนะครับคือแจก แจกในงานนะครับแจกในงานก่อนลงกุนะครับเห็นไหม เพราะไม่มีคราบกุนะครับมีแต่คราบเบ้าคือเขาเทหล่อเขาเทหล่อกันเสร็จที่วัดเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับหลวงพ่อเงินท่านก็ แจกจ่ายให้กับญาติโยมญาติโยมที่มาร่วมบุญในครั้งนั้นเลยนะครับ ส่วนพระที่เหลือก็นำบรรจุกุไว้ใต้พระอุโบสถนะครับวัดท่ามะไฟจังหวัดพิจิตรนะครับ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ต่อมารายการที่สามสิบเอ็ด เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดเนื้อนวะนะครับองค์นี้นะคราบขี้เบ้าเดิมๆเลยพี่ นะครับสังเกตดีๆจะเห็นคราบขี้เบ้านะครับ เนี่ยสีแดงเนี่ยเขาเรียกคราบยาขัดนะครับสีแดงเนี่ยนะครับ นี่ครับ นี่ครับหมายเลขสามสองหนึ่งนะครับ นี่แต่สวยดีครับ รายการที่สามสิบสองครับนี่ชินราชนะครับเนื้อชิน นี่ครับดูครับ ใบเสมา นะครับใบเสมาชินราชนะครับพิมพ์ฐานสูงนะครับ โอ้สวยมากเลยครับพี่ นะครับสวยมากเลยครับ นี่ด้านหลังประหลอดขึ้นเลยนะครับ นี่ครับด้านหลังเนี่ยประหลอดขึ้นเลยครับพี่เก่ามากครับ รายการต่อมารายการที่สามสิบสามนะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะครับนี่ดูครับพี่ๆโอ้โหเก่าไหมครับดูครับ นี่ครับสุดยอดความเก่าเลยนะพี่นะ นี่ครับดูครับเป็นเหรียญหล่อ สมัยก่อนครูบาอาจารย์สอนผมมาเขาเรียกเหรียญหล่อใบพุทรานะ เนื้อเป็นเกล็ดกระดี่เลยครับ นี่ครับ เหรียญหล่อใบพุทราหลวงพ่อเงินวัด บางคลานนะครับ นี่ นะครับเหรียญหล่อใบพุทรานะครับ สวยจัดเลยครับตรงนี้นะ รายการที่สามสิบสี่ครับตรงนี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านปีสองสี่ครับสวยงามชัดเจนดีครับ นี่ครับสวยงามชัดเจนดีครับตรงนี้ครับ นี่ครับ สวยงามดีครับองค์นี้ครับ ปีสองสี่นะครับ เนื้อว่าน ต่อมาครับองค์นี้ครับเบอร์สามห้าครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อ หลวงพ่อน้อยนะครับ เขาเรียกว่าเหรียญหล่อหน้าเสือ หลวงพ่อน้อยนะครับ วัดธรรมศาลานะครับ สวยมากเลยนะพี่ ชอบเนื้อเขานะครับ เนี่ยชอบเนื้อเขา เนื้อเขาสวยดีครับ รายการที่สามสิบหกครับ เป็นรูปหล่อนะครับ นี่ครับ รูปหล่อหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงรุ่นแรกนะครับ นะครับ เหรียญหล่อ หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับ นี่ครับ รายการละห้าร้อยบาทนะครับ ยามเย็นนะครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ พี่ๆครับ สนใจนะครับ โทรได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ